ในหนังสือพูดถึงพ่อรวยที่แบบว่าเป็นนักธุรกิจ แล้วก็พ่อจนของคุณโรเบิร์ตเนี่ยหมายถึงคนที่อยู่ฝั่งซ้ายคือเป็นข้าราชการ คือ ในหนังสือเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นว่าเวลาเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับ การแลกกับเงินน่ะมันจริงๆแล้วเหมือนมั่นคงนะ มันไม่ได้มั่นคงในระยะยาวเลย เหมือนบางทีเราก็ติดบ่วงอยู่ว่าวันนี้เราต้องตื่นเช้ามาทำงานหาเงินอย่างเงี้ยแต่จนถึงวันหนึ่งพอเราไม่สามารถที่จะตื่นมาทำได้บางทีอาจจะสุขภาพนู่นนั่นนี่ความมั่นคงหายเป็นศูนย์เลย เขาก็เลยพยายามเอนเอียงว่าพ่อรวยสอนให้เขาแบบว่าต้องไปนั่งทำธุรกิจทำระบบเพื่อที่จะแบบว่าคุณสามารถที่จะ โตไปได้ยิ่งกว่าการที่แบบว่ามานั่งทำในสิ่งที่แบบว่ามีเวลาจำกัดเขาเลยเอนเอียงไปในลักษณะนั้นซึ่งถามว่ามันไม่ได้สอนในโรงเรียนไงมันไม่มีใครมาสอนเพราะว่าคนที่มาสอนในโรงเรียนส่วนใหญ่ก็อยู่ในระบบแบบเดียวกันคือเป็นลูกจ้าง
อืม เหมือนกัน
<laughs> ดังนั้นนะเขาก็พยายามที่อยากจะให้เห็นคอนทราสต์ตรงนี้ว่ามันมีอีกโลกหนึ่งนะที่เป็นโลกที่แบบว่าความเป็นจริงที่คนออกมาทำธุรกิจแล้วก็สร้างและจนกลายมีความมั่งคั่งเนี่ยเขามีชีวิตกันแบบนี้
อืม